ไม่หนอนไปแล้ว
อันนี้ อันนี้สังเกตแผลที่ต้นนะครับ ว่าถ้าเป็นด้วงหนวดยาวที่มาวางไข่ อ่ะ อันนี้ดูตัวแม่ก่อน
อันอันนี้คือแค่เอาหนอนออก
อ่า อันนี้ตัวพ่อตัวแม่นะครับ
อันนี้พ่อแม่ครับพ่อแม่มัน
อ่า ที่มา มากินแล้วก็มาวางไข่อ่า
ใช่อันนี้คือตัวที่แค่ไปแล้ว
อ่า นี่แคะไปแล้วนะครับ
หนอน ใช่อันนี้ตัวอันนี้อันนี้คือตัวใหญ่เนี่ยสองแผลเลยเนี่ยเจอสองแผลเนี่ยนี่แผลหนึ่งเนี่ย
นี่ อ่า อ่า เดี๋ยวให้ดูข้างบนนี้ครับ นี่ อันนี้ อันนี้แคะไปแล้ว แคะตัว
แค่ไปแล้ว
อันนี้เป็นไข่หรือเป็นตัวครับ
เป็นตัวแล้วครับเป็นตัวแล้วใช่เห็นมีขี้หนอนมาเลยอ่ะ
เป็นตัวเลยโอ้โห
นี่มันเป็นตัวหนอนแล้วเนี่ย
โอ
เป็นตัวหนอน้แล้วรู้สึกแค่ไหน
ย งั้นต้องคอย คอยระวังแล้วครับเนี่ยต้องต้อง
ขนาดดูดูนะฟังฉะนั้นเนี่ย
เนี่ยเนาะ เอาเนี้ย อันนี้คุม
ใช่เนี่ยมันมันมันก็ติดแบบเนี้ย
ดัก ดัก
เพราะเพราะมันมาก่อน
เออ แต่ดีกว่าฉีดนะ เพราะฉีดมันก็ได้
คือฉีดก็แค่อาจจะส่วนหนึ่งแต่เนี่ยคือก็อีกส่วนหนึ่ง
อ่า ใช่
ช่วยสองสองคือเนี่ยคือช่วยไงถ้าถ้ามันมาเกาะยังไงมันก็ติดเนี่ยนะเพราะขามันเป็นหนามมันจะ
อ่าติด ครับ
รู้ไหมพอดีโชคดีไปหาไอ้นิ่มๆนึกว่าทีที
พันขาหมดเลย ใช่ ถ้าจะตายถีไง
ถ้าแข็งกว่านี้ไม่โย
ไม่ใช่ต้องเอา
นี่โอ้โ
คุยคุยเงี้ย
อ่าใช่
ห
อาศัยตา
ใช่
เพราะขาขามันไต่ไง
ทีอ่ะ
เนี่ยเนาะ
มันไต่อะ
อ่าใช่
อื้อ
หนอนแล้ว
มันมาติด
หือ
ดูว่าผมมาผมไปเดียวเป็นแพ็คที่
เนี่ยครับเป็นตัวไปแล้ว
ก็เลยต้องเอามาใส่แล้ว
เป็นตัว
นี่นี่นี่
แรกกับว่าโตให้ใส่ไง
เป็นหนอนจ้อ
นี่นี่
เลยใส่กับเผื่อมาอีก
ได้แค่หนอนมาเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะมามันมันมันจะมันจะไต่นะไต่ไปเลยไต่ขึ้นไต่
หืม
ใช่ใช่ใช่
ลงเงี้ย สไตล์มันไต่ลงเงี้ย
ต้องทำฟูฟูเงี้ยมันมันจะได้ติด
เนี่ยครับ
ใช่
ทำฟูฟูเงี้ย
เออนี่ครับโห
มันผมมันตื่นมันพันมันดิ้นมันดิ้นยิงดิ้นยิงติดอ่ะ
ใช่
ก็อย่างที่บอกมันต้องควบคู่กันเนาะให้ต้องให้ตัวแม่ให้ได้
เนี่ย ขามันเป็น เนี่ย
เออ
ขาไปขามันขุยไง
จับตัวแม่
ต้องดักแม่ไม่ได้อะ
อ๋อนี่ไงครับเนี่ยท่านผู้ชม
ขามันเป็นฝอยมันไม่ได้เหมือนเหมือนเป็นหนามอ่ะ
อืมอืม
มันเกาะเงี้ยมันมันพันไงดิ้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 งม้วนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะม้วนเลยนี่นี่นี่ติดเลย
ม้วนม้วนเลยนะ ไปไม่รอดเงี้ยยังไงยังไงก็ติด
นี่ติด ติดเลย ติดเลย
ใช่ คือเราฆ่าตัวอาจารย์ลูกหายไปไปสองร้อยตัว
โอ้โห ใช่ <chuckles> ก็เลยบอกไงดีกว่าฉีดยาไง
แต่ว่า
ใช่ฉีดยามันได้แค่ช่วงจังหวะตอนนั้นแต่ที่มันมาเกาะ
ใช่ ใช่เพราะเพราะว่ามันมาคือถามว่า
โอ้ต้นอื่นมีไหมเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้นี่นี่ต้นนี้นี่ตัวนี้นี่ตัวนั้น
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นนั้น
เนี่ยครับ เลยบอกว่า แล้วปีนี้เราจะวางแพลนไว้แล้วว่าจะทำด้วยเนี่ย จะทำลูกด้วยครับ ต้อง
แต่เนี่ยคือมันเริ่มมาก็คือเริ่มไล่ไล่พันแล้วเนี่ย
อืม
อย่างนี้แผงเนี่ยนี่ตัวเนี้ย
เนี่ยครับ
เนี่ยอาจารย์
นี่นี่
สองแผลบ้างเนี่ย
ไม่ยอมไปปาร์ตี้ที่อื่นบ้างเลย
โอ้โฮ
สองแผลบ้างเนี่ยสองตัว
จะปาร์ตี้แถวนี้
นี่อันนี้อันนี้เป็นตัวเลยใช่ไหมครับ
เป็นตัวเป็นตัว
เห็นเป็นขุยเลยเนาะเออ
คือมันก็คือเห็นไม่กุยนะคือมันตัวหมดแล้วมันตัวหมดเลยเนี่ยมันตัวหมดเลย
อื้อฮือ
เอ้ยเอ้ย
โอ้พี่พี่พี่ พี่ระวังนะ <chuckles> โอ้โหเนี่ยเนาะ
ใช่มันตัวหมดเลยใช่
อื้อฮือ เนี่ยครับ ดีที่จับ โอ้โห ไม่งั้นนะ รอบเดียวแป๊บเดียวเองนะเนี่ย
ใช่เนี่ยมันไปกันไง
เนาะ
เออได้
เนี่ยรอบ รอบเดียวนี่ต้นเล็กนี่ไปเร็วเลยนะถ้า
ไปเลยยัน มันมันมัน
เออ
เรามันสั้นอ่ะ
รอบมันสั้น
ใช่เรามันสั้นอ่ะ
เนี่ย
เอาละคุณประสิทธิ์ได้ได้
นี่นี่นี่
เผยแพร่วิทยาทานให้แก่ชาวสวน
มัน
เออ
มันกินก็ไปไม่ไกลอะเพราะว่า
ทุเรียนแล้ว
เนี่ยได้ได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆยิ่ง
มันมัน มันรู้ข้อมูลแล้ว
ยิ่งให้ยิ่งได้ครับตัวเนี้ยยิ่งแบ่งปัน
รวมทั้งตะไคร่นี่ด้วย
ใช่
ยิ่งความรู้เนี่ย
ไก่ใช้ตาถี่อ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ร้อยเมตรสามร้อยบาทเนี่ยคุ้ม
อ๋อเหรอ
เออ
เฮ้ย ก็ไม่แพงนะ
แพงอ่ะ
ไม่แพงเอาเอาตาเนี่ยตามันเส้นนี้เนี่ย
ม้วนตั้งสองบาน
เออ
เป็นร้อยเม็ดอ่ะ
ตาเส้นยังดีเส้นนึงเนี่ยเส้นนึงเส้นครึ่งเนี่ย
เออ
ตาติงอ่ะตา
นิ่มด้วย
เนี่
ติงเนี่ย
นิ่มใช่มันนิ่มเนี่ย
ยครับอื้อฮือ เนี่ย
นิ่มแล้วก็ทีหน่อย
ใช่
คือตาถีอ่ะตาเล็ก
ที่ เพราะขาเป็น
อืม
ตาหนึ่งตาหนึ่ง
ขาเป็นยังไงเนี่ยขาเป็นเนี่ยเนี่ย
ตาหนึ่งเซนนะเนี่ยตาหนึ่งเซน
เนี่ย
เกาะเกาะไงมันก็ติด
อ่ะ
อ่าขาด้วง
ตาหนึ่งหนึ่งเซน
ใช่
อะครับ ขาด้วงเนี่ยอืม
ใช่นะ
เนี่ยเนี่ยพันปึ๊ด <chuckles> เอาไม่ออก <chuckles>
พันเนี่ยพันมันเป็นม้วนเลยเพราะมันเกาะมันมันเนียมันยิ่งยิ่งม้วนไง
อืม
พยายามพันพันให้มันฟูฟูขุยไว้
อ่าอ่า
อ่าให้มันฟูคืออย่าไปตึงๆนะ
ไอ้ฟูฟู แล้ว แล้วมันก็ไม่อมน้ำเนาะ มันโปร่ง
ใช่ใช่เออใช่ไงใช่ถูกได้
มันมันแสงส่องได้ แสงส่องได้ ลมโกรกได้
ใช่
เนี่ยครับ เออ
มามันไต่จังไงก็ติด
นี่นะครับ
คิดว่ามันบินมาเกาะหรือว่าค่อยๆไต่จากข้างล่างขึ้นบน
เพราะมันบินบินมาบินมาเกาะเกาะแล้วมันมันจะวิ่งขึ้นเนี่ยวิ่ง
บินมา
วิ่งวิ่ง
ไต่วิ่งวิ่งเลยไปเนี่ย
อา
ลงนะ
วิ่ง
ต้องน่าจะ
ถ้าถ้า
ขึ้นไปลง
บินครับ น่าจะบิน
งั้นแล้วก็ติดแทบจะ
คืออาจจะสองสองช่อเนี่ย
อ่าสองส่วนสองส่วน
ใช่เมื่อก่อนมันวิ่งขึ้นลงเนี่ยมัน่ไต่
นะครับที ทาง YouTube เกษตรตองแปด
ใช่
แล้วก็ เอ่อ แฟนเพจเกษตรตองแปดนะครับ ได้ทำเก็บความรู้รวบรวมไว้เกี่ยวกับเรื่องหนอนเจาะต้นนะครับ แล้วก็วันนี้เห็นตัวจริง แล้วก็เห็นตัวที่เป็น เป็น เป็นหนอนเจาะกันจริง ๆ เลยนะครับต้องขอบคุณทาง
ได้ทำบุญกับชาวสวนทุเรียนอีกเยอะเลย
เอ่อสวน คุณประสิทธิ์มากๆ คุณพ่อพา พาแกะดูกันสดๆเลยเมื่อกี้
ส่วน ต้นนี้ ต้นใบแต่ว่าแผลหายแล้วอันนี้อันนี้ตัวปีปีกว่าแล้วต้นใหญ่แล้ว
เออ อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ โดนไปปีก่อน
อ่าปีก่อนอันนี้แผลแผลหายแล้ว
อ๋อ เพราะว่ามันโตเร็ว เริ่มมีเนื้อเนาะผมว่ามันเริ่มมีเนื้อ
ใช่ครับ ครับอันนี้คือ
มัน มันเริ่มมา
เนี่ยมันต้นมันไวไงครับไว
โตมัน อ่า เนี่ย เนี่ย ต้นรุ่นพี่ของเรา
มันมันก็เลยมามาเร็ว
<laughs> มาก่อน มาก่อน
ครับ
อ่า
แต่ไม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 ่ก่อนช้างมานะ
อ๋อ ครับ
เอามาที่นี่อ่ะ
เนี่ยเดินผ่านเนี่ย
ครับ
ดินเป็นหลุมเลยตอนเอา
เนี่ย
ลอยอยู่อาจารย์อยู่ลอย
ดินใส่แบบเป็นยุบเป็นกุ้ง
เออ
ลอยอยู่เลย
สีอ่ะ
ครับ
โอ้โห
อาจารย์อันอันนี้แผลเก่าอาจารย์
เนี่ยครับ
ดินเป็นกุ้งสีแต่เด็กเขาก็ดีนะเขาเขาไม่ไปตัดทุเรียน
ใครมีปัญหาก็ถ่ายรูปส่งมาได้ครับ กับอาจารย์อนุฤทธิ์
หนองไข่ก้านี่คนเยอะแล้วนะ
แอดไลน์มาก็ได้
เออ
ชุมชนนะ
นะครับอาจารย์ อาจารย์อนุฤทธิ์ ศูนย์แปดแปดสองแปดศูนย์
ยังมาอีก
แปดห้าสองแปดครับ
อันนี้แผลหายแล้วคือปีป่า
โอ้ นี่ไง โอ้ รัดแล้ว
นี่ อะไรละอันนี้คือปีป่าแล้วแผลหายแล้ว
โอ้รัดเร็วแฮะ
ปีป่าแผลหายแล้ว
โอ้รัดรัดเต็มมาเลยครับ
อันนี้คือตัวตัวตัวแรกเลยของของชุดเล็ก
ทำได้กิ่งอย่างนะ
พวกนี้มันสมบูรณ์กว่าพวก
ใช่แต่บูนครับอ่ามันเลยโตไว
มันได้ทำมัน มันได้กิ่งมันอย่างนี้ก็ดี
ใช้อะไรฉีดถึงมันรัด
ได้กิ่งมันอย่างเงี้
ก็ก็ใส่
ก็
ยรับรอง
ปุ๋ยบำรุง
ก็
ไว้ดูแล
ปกติ
ผมก็เนี่ยเพราะว่าคือเปิดแต่แต่มันก็มันก็โตไปตามกินหาไปมันก็โตปกติครับ
อืมเนี่ยเนาะต้องคอยคุม <laughs> ต้องคอยคุมไว้
ก็เลยมันโตไตเนี่ย
เออ อุ๊ยไม่แพง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาจะทำไปสองตอนทำไปสองตอน
ดีกว่า ดีกว่าฉีดเออ
ต้นใหญ่อะจาก กลางต้นจริงก็กลางจริง
เออ
ครับ
ตัวกลางอ่ะ
สอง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 ล็อกเลย
เอาถังมาวางแล้วคนปีนมันพันพันนี่เกี่ยวเกี่ยวนะพันเกี่ยวเงี้ย
อา แล้วมันยืดหยุ่นเนาะ
เนี่ย
เวลาต้นขยายก็ไม่เป็นไร
ไปแมลงแมลงชอบมาเลย
อา
ที่ตลาดเนี่ย
เภสลัดมาแล้ว
อ๋ออร่อยอ่ะของอ่อน
เออแต่ที่นี่ไม่มี ที่นี่ไม่มีไก่แจ้เท่าไร เอ๊ย ไม่มี
จักรจันทร์
จักจั่น มีแต่ไก่แจ้
ไก่แจ้มา
ไอ้แจ้เยอะ เนี่ยไอ้แจ้บานเนี่ย
อันนี้เพิ่งฉีดไปวันเอง
ไม่ได้กลัวนะฉีดมันก็มาอีก
อืม
ไม่ฉีดสามวันมันไอ้พวกไอ้เมทากับวิเรียมันใช้เวลานานสัก
อ่ะ
อืมเนี่ย
สามวันมันมันถึงจะมีอาการ
ๆ ๆอื้อฮือ ดู ดูชุดใบเขา
อันนี้อันนี้
ไอ้อะไรเป็นอย่าง
เนี่ย
อันนี้อันนี้ชุดใหม่
ต้นนี้ทุกต้นไม่ก็ดี
เนี่ยเดี๋ยวปีนี้วางแผนแล้วเนี่ยต้องทำแล้ว
อันนี้ก็ใหญ่นะ
<laughs> ปีนี้ต้องทำลูกแล้วครับ กิ่งได้แล้ว
ทีนี้ก็ใบสวยเนี่ยใบใหญ่
เนี่ยมันอยู่ใกล้
เออ
แจ็คมา
คนเผามันเห็นเป็นอะไรมันก็ยังงามอ่ะ
โอ้โฮเนี่ยชุดใบไหลดี
อันนี้ใบไหล
ใบไหลดีมากครับ
หมดอย่างทุกตัวน่ะไหลหมดเลย
เนี่ยครับ ฝากไว้ครับเกี่ยวกับเรื่องศัตรูพืช สำคัญเลยบางคนแบบ โอ้โฮ ดูแลเนาะกว่าจะได้อะ
โอ้โหจ้าง
สามสี่ปีมาเจอไอ้ตัวเนี้ยที
ใช่ ใช่
ถึงว่า
เดียวอะ
คนคนที่ไม่สังเกตจาน
เขาบอกว่ากี่ปีอ่ะ
ตาย
ของ
ยี่สิบปีอ่ะมารอเขาตายรอ
ต้นนะ
เอ่อ
เกือบตายอ่ะ
ของพี่ที่อยู่บ้านค่ายอะ เขาขับรถด้วย แล้วเดือนหนึ่งไม่ได้มา
อ๋อ โอ้ยไม่เหลือใจงั้นอ่ะ
เรียบร้อย เนี่ยไอ้ตัว ตัวนี้ลงนี่แหละ
นี่ขนาดนี่ พ่อออกดูทุกคืนเลยนะ
อา
แต่ว่าตอนเราดูอ่ะ
ไปทุกคืนนะถึงว่าออกมาคืนนะ
ก็เจอนะหัวค่ำแล้วเราพอเรานอนอาจจะไม่ไม่อย่างเงี้ยใช่
อา มาอีก มาคนละรอบ
ก็เลยเจอตะข่ายจากรอบสองตะข่ายจาก
เนี่ยใส่ไข่ตากอแต่
เออ
ดึกมันมาก็เจอตาไข่
ทุกคนใช่ เพราะว่าเราเองก็คงไม่ดู
อืม
ดูในคืนหรอก
เราไม่มีเวลาดูได้ทั้งคืนนะครับ
ใช่คืนนะครับ
อืม
โอ้แต่ดีไอเดียนี้ดีคุมไว้เป็นช่วงๆเนาะแล้วเวลามันก็ต้องเดิน
คืออันนี้คือของเกษตรเขาแนะนำมาใช้นะ
อ่าแนะนำมาเลยครับ
ใช่ผมก็เลยลองเพราะว่ามันอ่าอย่างแถวภาคเหนือเขาเจอเขาก็ใช้นะคือเขาปลูกจากภูเขาอะ
อ่าครับ
ก็แต่อย่างเงี้ยเออก็ก็เลยก็ก็เลยเอา
ครับ
อื
มาเผยแพร่ว่าเออเป็นการดักมันไงเพราะมันงานมันเกาะ
ม
ใช่
ก็เลยเอามาใช้เออมันมันมันก็ยัง
อืม
ตัดวงจรตัวเพราะว่าพันธุ์ได้เยอะนะ
ใช่ใช่
ใช่
ก็อย่างที่บอกเนี่ยถ้าตัดวงจรได้มันเบาขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ ร้อยตัวนะต่อต่อต่อตัวที่มันไข่กัน
อ่า เราเรายิ่งเราใช้บิวเรียใช้เมตาเลเซียมเนี่ยมันมันเหมือนถ้ามันกลับไปรังเนาะหรือกลับไปที่อื่น
อ่าใช่มันมันก็
มันก็ไปขยายในหก
อ่าใช่ไปแข่งตัวมันอีกใช่
ร้อยตัวนี่กี่เดือนเองถ้าปีหนึ่งเท่าไหร่
ใช่ครับโอ้โหถ้าถามว่ามันมากี่ตัวเราไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเราเราคิดว่าเนี่ยที่ที่ที่นี่
ใช่
โอ้เยอะนะเป็นพันตัวนะ
ใช้สายชีวภาพมันดีอย่างเงี้ย
ใช่
มาทีอ่ะ
ครับพ่อ
ใช่ใช่
พอพอเมตา
เอาตลอดชีวิตมันน่ะ
ใช่
อ่ะบางทีมันมากัดแล้วบางทีมันไปเนาะติดตามขาตามตัวมันไปกลับไปที่กลุ่มมันรังมันมันก็
อ่ามันก็เชื้อก็มันก็ไปไปแพร่ต่อแต่เคมีคือมันตายแค่เฉพาะตรงนั้น
ใช่ใช่ แค่เฉพาะตรงนั้น
อ่าใช่จบ
นี่ครับนี่อันนี้พูดถึงข้อดีของการที่เราส่วนเนี้ยคือเดี๋ยวที่บอกว่า
ครับ นั่นคือของเกษตรอ่ะเขาก็แนะนำให้ใช้พวก
ครับ
ไตรโคเดอร์มาก็บิวเรียไม่ใช้ใช่ไหม
ครับ ครับ
คืออาศัยเชื้อธรรมชาติ
ใช่
เขาแนะนำให้ใช้แต่ว่าคนแบบอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นใช่
ครับ
มันช้า
มันใช่มันช้า
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้
ไม่ได้สุดตัวตายนะ
แต่แต่อย่าลืมนะ
ไอตัว
อ่าพวกเนี้ยพวกไอ้บิวเรียไม่ใช่อะ หมดสิทธิ์ดื้อยานะ
อ่าใช่
คำว่าดื้อยาคือไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ใช่ไม่มีคำว่าดื้อยาเลยแต่เคมีอ่ะ
ครับ อ่า
วนกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามไปเลยอ่ะใช่ไม่มัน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 ดื้อยา
ใช่ ดื้อยา
ใช่
แล้วบางคนอืมโอ้โหแต่ใบโดนดี
ไตโคเดอร์มาคล้ายๆพยาธิ
ใบ โอ้โหเนี่ย